สวัสดีครับศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องสม A 2 M และ ชมการจาริกธุดงค์ ของหลวงตาบุญชื่น กันนะครับวันนี้เรามาชม การจาริกธุดงค์ของหลวงตาเมื่อช่วง เย็นที่ผ่านมานะครับ หลวงตาก็ได้ จาริกธุดงค์จากเมื่อเช้านี้นะครับจาก ตำบล แม่ลาวนะครับในอำเภอ เชียงคำจังหวัดพะเยา ที่วัดดอนมูล บ้านแฮะนะครับ แล้วก็ธุดงค์ ผ่าน สถานที่ต่างๆมาเรื่อยๆก็ สุดท้ายก็มาถึง ตลาดนะครับตลาดดอนชัย ทางเข้านะครับตรงนี้ ซึ่งอยู่ในตำบลหยวน จากแม่ลาวตำบลแม่ลาวนะครับมาที่ตำบลหยวน ในอำเภอเชียงคำวันนี้หลวงตาบุญชื่นเดินอยู่ในอำเภอเชียงคำนะครับ ซึ่งก็มีประชาชนมารอรับ แน่นขนาดเลยครับ มีเจ้าหน้าที่ ตำรวจจากท้องที่และอาสาสมัครกู้ภัยจากท้องที่ อำเภอเชียงคำนะครับ ก็มาร่วมร่วมอำนวยความสะดวกการจาริกธุดงค์ของหลวงตาวันนี้ประชาชน ในอำเภอเชียงคำนี้เยอะจริงๆครับ จังหวัดพะเยานี้ก็ พี่น้องชาวเหนือในจังหวัดพะเยานี้ก็ไม่ ไม่ได้น้อยฝ่าจังหวัดน่านที่ผ่านมาเลยนะครับดูนะครับตั้งแต่เช้าตลอดเส้นทางมาเลยครับ ประชาชนแน่นขนาดครับตื่นตัวมากประชาชนชาว พี่น้องชาวภาคเหนือนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย บอก การถวายของให้กับหลวงตานะครับ แล้วก็คอยบอกสุภาพสตรีไม่ให้ก้มกราบนะครับเดี๋ยวจะมาโดนหลวงตาท่าน การปูผ้าก็ปูห่างๆนิดหนึ่งถ้าปูใกล้ๆหลวงตาท่านก็จะไม่เดินเข้าไปเหยียบหรอกครับ หลวงตาท่าน มีเมตตานะหลวงตาท่านจะคอยบอกหลวงตาท่านไม่ ใครทำไม่ไม่ถูกเนี่ยหลวงตาท่านก็จะบอกด้วยความเมตตา เจอคนท้อง หรือ เด็กเนี่ยหลวงตาท่านก็จะนำนมมาให้ ผู้สูงอายุ ผู้ผู้ป่วยอย่างเงี้ยหลวงตาท่านจะนำนมนำของบำรุงมาให้เลยครับ ที่ประชาชนถวายเนี่ยหลวงตาท่านก็จะให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเก็บไว้ในรถแล้วก็ มามอบให้ อย่างพ่อแม่นำเด็กมากราบไหว้อย่างเงี้ยเออถ้ามีนมก็หลวงตาท่านก็จะให้เลยครับ ดูครับ ประชาชนมากันเยอะมาก พี่น้องชาวจังหวัดพะเยา และจังหวัดใกล้เคียงมากันเยอะเลยครับ น่ารักครับประชาชนพื้นที่ในจังหวัดพะเยาอัธยาศัยดีครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส มากราบไหว้หลวงตาบุญชื่นกัน ในจังหวัดพะเยานี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะ น่ามาเที่ยวครับตอนนี้ ได้ผ่อนปลนให้มีการเที่ยวกันได้แล้วก็เชิญครับ ในหลายๆที่เปิดให้ ท่องเที่ยวกันได้บ้างแล้ว จากตรงนี้ไปหลวงตาท่านก็จะเดินไปที่วัด แดนเมืองนะครับ ในตำบลหยวนเนี่ยแหละครับอำเภอเชียงคำหลวงตาท่านจะไปพักจำวัดที่วัดนั้นนะครับวัดแดนเมืองนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปได้เลยครับหลวงตาท่านเดินถึงวัดแดนเมืองครับ ซึ่งต่อไปจากอำเภอเชียงคำพรุ่งนี้ก็ดูนะครับว่าหลวงตาท่านจะเดินไปทางไหนนะครับแต่ถ้า เข้าไปทางอำเภอภูซาง อำเภอ ใน จังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็จะไปที่อำเภอ เทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ เราก็ชมกันวันต่อวันครับอย่างประชาชนเยอะๆแบบนี้หลวงตาท่านก็จะเดินได้มาไม่ไม่ไกลบ้างมากนักหลวงตาท่านไม่รีบร้อนครับท่านเมตตา กับญาติโยม ค่ำค่ำที่ไหนหรือว่าเวลาที่เหมาะสมหลวงตาก็เออจะให้ ทีมงานดูวัดใกล้ๆแหละครับ หลวงตาท่านเมตตามากนะครับคนที่ไม่สามารถเดินออกมาได้หลวงตาท่านจะแวะเข้าไปเคาะให้ ตรงนี้ก็บริเวณแถววัดดอนชัยนะครับ ตรงนี้จะมี เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้กำกับ มากราบไหว้หลวงตาด้วยครับนี่ครับ ผู้กำกับ น่าจะเป็นสน.ดอนชัย จะนำของที่ไม่มา ไม่สามารถรับได้ก็หลวงตาท่านก็จะไม่รับ นี่ครับท่านผู้กำกับ หลังจากสนทนานิดหน่อยแล้วหลวงตาท่านก็เดินต่อแล้วครับ เดี๋ยวจะผ่านตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดดอนชัยนะครับ ประชาชนเยอะมากครับประชาชนใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงที่ทราบข่าวว่าหลวงตาจะมาเดินอย่างเงี้ยถ้าอำเภอใดที่ไม่มีประชาเอ้ยไม่ ไม่ได้ผ่านนะครับไม่ได้อยู่ในเส้นทางก็จะมาร่วมกับ ชาวอำเภอที่หลวงตาเดินผ่านนะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ได้ กราบไหว้พระอริยสงฆ์พระผู้ปฏิบัติดีเช่นหลวงตาบุญชื่นถือว่าเป็นบุญครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับ นี่ครับหลวงตาท่านจะเคาะให้ทุกคนนะครับ ตรงนี้มี นี่เป็นเจ้าอาวาสนะครับเจ้าอาวาสวัดดอนชัย ก็ออกมา รับหลวงตาด้วยซึ่งเมื่อ ลูกศิษย์ได้ถามถามถึงพรรษาแล้วเจ้าอาวาสพรรษาแก่ฝ่านะครับ หลวงตาท่านก็กราบด้วยความนอบน้อมนะครับเจ้าอาวาสวัดดอนชัยนะครับ ดูครับ หลวงตาท่าน ทำให้เป็นตัวอย่างที่ เยาวชนหรือว่า ภิกษุสามเณรได้พบเจอเนี่ยก็จะเป็น ตัวอย่างที่ดีครับ ซึ่งพระท่านก็จะ ใช้พรรษาเป็นอาวุโสนะครับ นะครับเมื่อสนทนาธรรมแล้วหลวงตาท่านก็จะเดินต่อ เจ้าวาดวัดดอนชัยนะครับ ครับหลังจากนั้นหลวงตาท่านก็เดินต่อครับมุ่งหน้าไปวัดแดน แดนเมืองนะครับ ในตำบลเดียวกันนี้นะครับตำบลหยวนนะครับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ประชาชนต่อเนื่องกันมาเลยครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็หลังจากนั้นก็มาถึง ใช้ระยะเวลาประมาณจากวัดนั้นมานี่ก็ประมาณ หนึ่งกิโลฝ่าก็มาถึงหน้าวัด แดนเมืองแล้วนะครับนี่นะครับ คืนนี้หลวงตาจำวัดที่นี่นะครับวัดแดนเมือง ตำบลหยวนอำเภอ เชียงคำนะครับจังหวัดพะเยา มีประชาชนมารอรับในบริเวณวัดเต็มหมดเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวก็มีสวดมนต์ ทำวัดเย็นกับหลวงตากันนะครับ ก็ชาวบ้านก็จะมากันทุกที่แบบนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ประชาชนทราบข่าวก็จะมารวมกันสวดมนต์เย็นกับหลวงตากัน แล้วตอนเช้าๆก็ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็ใส่บาตร ทำบุญตอนเช้ากับหลวงตาท่านนะครับหลังจากนั้นก็ ประมาณเจ็ดโมงฝ่าหลวงตาท่านก็จะริกธุดงค์ต่อนะครับซึ่งแต่ละวันก็ดูไปนะครับติดตามช่องไว้นะครับช่อง Som A 2 M เราจะนำข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ เป็นแบบนี้ทุกๆครั้งทุกๆที่นะครับ เช้าก็จาริกธุดงค์ต่อ นี่ครับประชาชนมารอกันในบริเวณวัดแดนเมืองเต็มเลยครับ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับเราเป็นสะพานบุญร่วมกันครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครประจำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ต่างๆเราก็ได้ข้อมูลจากท่านนะครับเพจต่างๆด้วยครับ เรานำข้อมูลมาเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ทราบทุกที่ครับเราก็ต้องศึกษากันไปบางครั้งผิดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ วัดทุกวัด ที่หลวงตาท่านจำวัดก็จะเปลี่ยนไปคืนละหนึ่งวัดสถานที่ต่างๆก็ผ่านไปแล้วก็ ผ่านไปเรื่อยๆเราก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆครับ ก็ได้จากเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆแล้วก็ประชาชน สามารถให้ข้อมูลมาได้ครับคอมเมนต์กันมาถ้าไม่ถูกก็เราช่วยกันครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมานี่นะครับคืนนี้หลวงตาจำวัดที่นี่นะครับวัดแดนเมืองนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับที่ติดตามรับชมกันมา